ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับออกแคมเปญประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 กับบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.8% ต่อปี ได้ดอกเบี้ยเต็มๆ เน้นๆ นะครับ เปิดบัญชีวันนี้รับฟรี Starbucks e-คูปองมูลค่า 200 บาทนะครับ รับไปเลยนะ ฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2568 นะครับ ฝากเริ่มต้นเพียงเดือนละ 500 บาทนะครับ เป็นเงินฝากประจำนะ คือต้องฝากประจำทุกๆเดือนไปเรื่อยๆ จนครบนะครับ 24 เดือน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แคมเปญบัญชีเงินฝากปลอดภาษี 24 เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.8% เงินฝากปลอดภาษี ฝากขั้นต่ำเพียง 500 บาท และพิเศษสุดสะดวกตั้งโอนอัตโนมัติผ่านกรุงไทยแอปนะครับ เพื่อไม่ให้ลืมวันที่ฝากนะครับ เพราะมันต้องฝากประจำทุกๆเดือนเป็นระยะเวลา 24 เดือนนั่นเองนะครับ รับฟรีนะ ถ้าฝากวันนี้ Starbucks e-คูปองมูลค่า 200 บาทนะครับ ไปดูรายละเอียดกัน รายละเอียดของบัญชีเงินฝากประจำพิเศษนะครับ 24 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 1.8% ต่อปี ง่ายๆ แค่ฝากเงินจำนวนเท่ากันนะครับกับจำนวนเงินที่เปิดบัญชีทุกเดือนนะ เดือนละ 1 ครั้ง ระยะเวลาฝาก 24 เดือนหรือ 36 เดือนก็เลือกได้เลย อัตราดอกเบี้ยมันจะมีการ เท่าเดิมนะ 1.8 อัตราดอกเบี้ยจะมีการปรับรายละเอียดกันนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาเริ่มต้นฝากเพียงเดือนละ 500 บาทนะครับ สูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทนะครับสำหรับบัญชีเงินฝากปลอดภาษี 24 เดือนนะครับ แล้วก็สูงสุดไม่เกิน 16,000 บาทสำหรับเงินฝากปลอดภาษี 36 เดือนนั่นเองนะครับ ดอกเบี้ยที่ได้รับจะไม่เสียภาษี เพิ่มความสะดวกสบายในการฝากเงินด้วยการบริการตั้งโอนเงินล่วงหน้าผ่านกรุงศรีแอป หรือบริการโอนเงินระหว่างบัญชีเงินฝากนะครับ ผ่อนผันการขาดฝากไม่เกิน 2 งวด ตลอดระยะเวลาการฝาก อัตราดอกเบี้ยนะครับสำหรับเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.8% ต่อปี สำหรับเงินฝากประจำปลอดภาษี 36 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.5% ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน เท่ากับเงินฝากประจำ 24 เดือนบวกกับอีก 0.8% นั่นเอง สำหรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 36 เดือนนะครับ เท่ากับฝากประจำ 36 เดือนบวกเพิ่มอีก 0.5% ต่อปีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการโอนเงินล่วงหน้าผ่านกรุงศรีแอปกันนะครับ เป็นการตั้งโอนนะ ขั้นตอนการโอนเงินล่วงหน้านะครับผ่านกรุงศรีแอป อย่างที่เราบอกว่า เรานะครับหากป้องกันการลืมนะครับลืมโอนเงินในบางเดือนเราก็สามารถตั้งโอนเงินจากบัญชีทั่วไปไปที่บัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือนได้นะครับโดยการเข้าไปที่กรุงศรีแอปนะครับกดโอนเงินนะครับขั้นตอนที่ 2 บัญชีต้นทางเราเลือกบัญชีต้นทางที่ต้องการโอนเงินไปต้องการหักเงินนะครับประจำทุกเดือนขั้นตอนที่ 3 เลือกบัญชีปลายทางพร้อมระบุบัญชีปลายทางนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ระบุจำนวนการโอนเงินอย่างเช่นเราฝาก500 บาทนะครับต่อเดือนนะเราก็โอนเงิน500 บาทต่อเดือน นะครับไปเรื่อยๆนะครับขั้นตอนที่ 5 กำหนดระยะเวลานะครับเช่นการ วันสิ้นสุดการโอนนะครับว่าตั้งแต่วันไหนจนถึงวันไหนนั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ 6 ระบุเริ่มต้นและวันสิ้นสุดโดยระบุวันที่เองหรือเลือกจากปฏิทินก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่ 7 ตรวจสอบข้อมูลการกดยืนยันขั้นตอนที่ 8 ตั้งรายการโอนเงินล่วงหน้าสำเร็จนะครับมันก็จะเป็น ตัวแบบนี้นะครับรายละเอียด เหมือนกับเป็นสลิปเนาะแต่จริงๆเป็นการตั้งโอนล่วงหน้านั่นเองซึ่งสามารถยกเลิกก็ได้นะครับ นะเพราะนั้น แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเราจะลืมนะครับวันไหนเราลืมมันก็จะไม่มีวันนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าเราตั้งโอนล่วงหน้าแล้วเนาะ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนมาที่นี้สามารถโทรสอบถาม 1572 ได้เลยนะครับตลอดช่วงวันทำการ 8:30 นถึง 17:30 น.ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง